ค่าสุญญากาศได้ตามมาตรฐานคือต่ำกว่า 500 ไมครอน เราสามารถใช้ในการตรวจสอบรอยรั่วขณะทำการแว็คคั่มได้ด้วย สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มนะครับในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะพามาทำความรู้จักกับตัวไมครอนเกจ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยมอนิเตอร์ในการแว็คคั่ม เพื่อให้เราดูง่ายนะครับว่าค่าได้ตามมาตรฐานหรือไม่ ตัวนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อ Value นะครับรุ่น VMV-1 อุปกรณ์ที่แถมมาก็มีข้อต่อกับข้อต่อ 3 ทาง การใช้งานง่ายๆครับมีสวิตช์เปิดปิดนะครับสวิตช์เลือกหน่วยนะครับการตั้งค่านะครับและการเซตจริงๆเราใช้แค่เปิดกับปิดแค่นั้นนะครับส่วน หน่วยวัดนะครับก็เราตั้งค้างไว้เลยครับก็คือตัวไมครอนเพราะว่าเป็นหน่วยวัดของระบบสุญญากาศเครื่องปรับอากาศของเรา ก่อนที่เราจะไปดูนะครับฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับ เมื่อก่อนนะครับถ้าเราทำการแว็คคั่มทุกครั้งนะครับเราจะ ดูนะครับที่เข็มของตัว Manifold Gauge นะครับว่า สามารถนะครับทำ สุญญากาศโดยการติดลบ 30 นิ้วประหลอดได้หรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ช่างบุ๋มสังเกตเปิดเครื่องแว็กทีไรนะครับเข็มก็จะลงมาอยู่ที่ 30 นิ้วประหลอดทุกครั้งนะครับผมเราก็เลยต้องทำการจับเวลาที่ 20-30 นาทีถูกไหมครับตามที่หลายๆท่านเขาแนะนำมาแต่ปัจจุบันนะครับก็มีอุปกรณ์ช่วยนะครับนั่นก็คือตัวไมครอนเกจที่ช่างบุ๋มกำลังจะแนะนำทุกท่านนะครับ ข้อดีของมันนะครับเราสามารถนะครับมอนิเตอร์ได้นะครับว่าขณะนี้นะครับ สุญญากาศในเครื่องปรับอากาศของเราเนี่ย มันได้ค่าตามมาตรฐานที่เขากำหนดหรือเปล่านะครับปัจจุบันนะครับเขาก็กำหนดนะครับเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กนะครับก็ขอให้มันต่ำกว่า500ไมครอนนะครับในขณะที่ทำการแว็คคั่ม แต่ในขณะที่เราทำการหยุดแว็คคั่มหรือว่าปิดเกจแล้วเนี่ย ตัวเลขนะครับมันจะไหลขึ้นนิดหน่อยนะครับก็ ที่ยอมรับกันได้นะครับก็อยู่ที่ไม่เกิน 2,000 ไมครอนนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องปรับอากาศขนาดเล็ก พวกเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่พวก พวก chiller พวก VRF นะครับเขาบอกว่าเขาสามารถยอมรับได้ที่ 5,000 ไมครอนนะครับผม เมื่อเราสังเกตตัว Manifold Gauge เห็นไหมครับ เริ่มเปิดแว็คคั่มทีไรนะครับเข็มจะลงไปอยู่ที่ลบ30 นิ้วประหลอดทุกครั้ง นะครับเราก็เลยไม่รู้ว่าค่าณปัจจุบันเนี่ย ค่าจริงๆนะครับของสุญญากาศเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่เราไม่รู้เลยนะครับแค่เปิดปุ๊บเกจก็ตกไปนะครับเราก็ได้แต่นับเวลานะครับว่าครบ20 นาที 30 นาทีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับทุกครั้งเลยนะครับตอนนี้นะครับช่างบุ๋มก็ได้ทำการเปิดไปสักพักแล้วแหละนะครับค่าก็จะลดลงเรื่อยๆจาก หลักหมื่นนะครับ ก็จะลดลงมาหลักพัน ณปัจจุบันก็ลงมาหลักร้อยนะครับ500กว่านะครับผม ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับก็อยู่ที่ว่า คุณสมบัติของตัวแว็คคั่มเองนะครับว่าจะสามารถดูดต่อลิตรนะครับได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแว็คคั่มตัวเล็กนะครับเดี๋ยวช่างบุ๋มจะมีรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับของตัวแว็คคั่มตัวนี้นะครับผม ตอนนี้ครับได้ต่ำกว่า500ไมครอนนะครับช่างบุ๋มทำการปิดวาล์วแล้วนะครับ เห็นไหมครับตัวเลขเริ่มไหลขึ้นแล้วครับตอนนี้ ปิดวาล์วปิดแว็กนะครับ ตัวเลขเริ่มขยับครับขยับหลักหน่วยหลักหน่วยนะครับนะแล้วก็หลักสิบนะครับแล้วก็ค่อยมาหลักร้อย อย่างเงี้ยนะครับ มั่นใจได้เลยครับว่าไม่รั่วครับผม ถ้าขยับอย่างนี้นะครับ นะครับ มันก็จะไหลของมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพอมันใกล้ๆจะ ตัวเลขสัก พันกว่านะครับเกือบ 1,500 1,600เนี่ยตัวเลขมันเริ่มจะขยับช้าละ นะครับผม แต่ไอตัว เข็มของเมเนโฟเกตนะครับถ้าเราสังเกตนะครับ มันไม่ขยับไปไหนนะครับมันก็อยู่ที่เดิมแล้วนะครับ ก็คือลบ30นิ้วประหลอดนะครับ คือเราไม่รู้เลยตอนนี้ค่า สุญญากาศภายในระบบปรับอากาศมีเท่าไหร่ตอนนี้ เราไม่รู้รู้แต่แค่ว่าเข็มตกมาอยู่ที่ลบ30นิ้วประหลอดถูกไหมครับ แต่ ถ้าดูตัวไมครอนเกจเห็นไหมครับ ขณะเราทำการแวกนะครับ ค่าลดลงจนต่ำถึง300กว่า ไมครอนนะครับตอนเราปิดวาล์ว ปิดแว็คคั่ม ตอนนี้นะครับก็ตัวเลขก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมแต่สังเกตไหมครับ ตัวเลขเริ่มขยับช้าลงแล้วครับ หมายถึงว่าขึ้นช้าลงกว่าเดิมนะครับผม ตัวนี้นะครับก็เป็นค่าสุญญากาศภายในระบบนะครับผมอันนี้ก็คือในระบบสายนะครับที่เรามีอันนี้ช่างบุ๋มแว็กไม่นานครับ แค่ไม่ถึง10นาทีนะครับ แล้วก็ตัดเป็นตอนเป็นตอนมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับทีนี้แต่ตอนปล่อยนี่ไม่ได้ตัดนะครับปล่อยยาวเลยตอนนี้ นะครับค่าก็จะประมาณนี้ ช่างบุ๋มจะทดสอบให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดแอร์รั่วนะครับในขณะทำการแว็กเนี่ย ตัวเลขมันจะขึ้นยังไงนะครับเดี๋ยวช่างบุ๋มจะลองคลายสายให้ดู ให้อากาศเข้ามาภายในตัว ไมครอนเกจนะครับว่า ถ้ามีเครื่องปรับอากาศรั่วเห็นไหมเริ่มขึ้นแล้วนะ อันนี้ขันทีละนิดนะครับเข็มทีละนิด นี่เห็นไหมถ้าอันนี้มันคือรั่วเยอะละนะครับ เข็ม ตัวเลขนะครับมันจะไม่อ่านค่าได้เลยเพราะว่ามันจะบอกเราว่า ในระบบเครื่องปรับอากาศเนี่ยตอนนี้มันรั่วแน่นอน 100% แต่เข็มอ่ะยังไม่กระดิกเลยครับ เพราะ ช่างบุ๋มคลายให้อากาศเข้านิดเดียวเข็มยังไม่กระดิกเลยแต่ถ้าปลดสายไปปุ๊บเห็นไหมครับ เข็มกระดิกขึ้นไปเลย คือตัว Manifold Gauge เนี่ยจะยืนยันได้ว่า แอร์รั่วไม่รั่วเนี่ยคือมันต้องรั่วแบบจุดใหญ่มากนะครับเราถึงจะสังเกตเห็นแต่ตัวไมครอนเกจเนี่ย ถ้ารั่วนิดเดียวนะครับอากาศเข้านิดเดียวเนี่ย มันจะ ช่วยเราได้เยอะเลยว่า ในการติดตั้งของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการรั่วนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวManifold Gauge เราดูยากมาก นะครับตัวไมครอนเกจนี่ ช่วยเราได้เยอะนะครับทั้ง ระยะเวลาในการแว็คคั่มนะครับผมในการตรวจสอบรอยรั่วนะครับสามารถใช้ได้ดีเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีนะครับมาแนะนำทุกท่านก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัวไมครอนเกจนะครับฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋มด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีครับ